สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็ถือว่า จบภารกิจแล้วนะคะ อันนี้กล้าเป็นกล้าข้าวเจ้านะคะ อันนี้กล้าข้าวกขอนะคะ ที่ป้าอรถอนไว้วันนั้นนะคะ 10 มัดนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นกล้าเหลือนะคะ กล้าเหลือของช่างหลอดนะคะ เขาก็ขายให้ป้าอรเนาะ ป้าอรก็ซื้อเอานะคะ มัดละ 6 บาทนะคะ นี่ค่ะ กล้าพรุ่งนี้ป้าอรจะดำนะคะ อีกวันนึงนะคะ เพราะว่าให้เขาคาดไว้นะคะ สองล็อกนะคะ สองสามล็อกเนาะ ป้าอรก็พูดผิดนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ก็วันนี้ก็ดำได้สองล็อกนะคะ คุณ FC เดี๋ยวป้าอรพาไปดูใกล้ๆนะคะ คุณ FC นี่นะคะ กล้าเหลือพรุ่งนี้ ก็จะดำอีกล็อกหนึ่ง ข้าว กข 6 นะคะ เดี๋ยวป้าอรพาคุณ FC ไปดูนะคะ ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าแล้วนะคะ จะทุ่มแล้วนะคะ 6 โมงครึ่งแล้วนะคะ คุณ FC ป้าอรก็ยังไม่กลับนะคะ ยังไม่กลับ เพิ่งขึ้นมานะคะ ขึ้นมาจากข้างล่างนะคะ อันนี้เป็นนาช่างหลอดนะคะ นาช่างหลอด ฝั่งนี้ก็เป็นนาป้าอรนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ นาช่างหลอดเนี่ยมีน้ำเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นคันแทน้อยนะคะ คันแทนาเล็กนะคะ แต่ของป้าอรเนี่ยเป็นคันแทนาใหญ่เนาะ เป็นล็อกกว้างนะคะ น้ำก็ไม่ค่อยขังเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าอรดำเสร็จแล้วป้าอรก็จะเอาปุ๋ยมาลงใส่นะคะเนาะ ตัดหญ้าแล้วก็จะหว่านปุ๋ยนะคะ คุณ FC เดินดูนานะคะ ตอนเย็นๆ ย่าพาบอกว่า ให้ป้าอรนะคะ เอากล้ามาชำนะคะ ตรงมุมนะคะ มุม เพราะว่า กล้าป้าอรไม่ขึ้นเนาะค่ะเนาะ น้ำมันเยอะตรงมุมนะคะ มุมนู่นค่ะ นู่นค่ะ เพราะว่าตรงมุมนี่น้ำก็เยอะนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าอรก็ดำเสร็จก่อน เดี๋ยวป้าอรก็จะถอนไปชำนะคะ เป็นกล้าข้าว กข นะคะ ข้าว กข 6 เดี๋ยวพาคุณ FC มาดู วันนี้ดำได้สองล็อกนะคะ สองล็อก นี่ค่ะ คุณ FC อันนี้ล็อกแรกนะคะ ล็อกแรก อันนี้ก็ล็อกที่สองนะคะ คุณ FC นี่ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ วันนี้นะคะ ป้าอรก็ได้ตัดคันแทนานะคะ หนึ่งคัน แล้วก็สองคันนะคะ สองคัน คันที่สามยังตัดไม่เสร็จนะคะ น้ำมันหมดนะคะ แล้วก็ค่ำแล้วนะคะ ป้าอรก็เลยหยุดก่อนนะคะ นี่ค่ะ พรุ่งนี้ก็จะดำล็อกโน่นนะคะ นั่นนะคะ ก็จะใส่ข้าว กข ด้วยนะคะ กข 6 นะคะ ป้าอรก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ดำเสร็จแล้วป้าก็จะตัดคันแทนาเนาะ ตัดหญ้าตามคันแทนาเนาะ ป้าอรก็พูดผิดนะคะ ก็ขออภัยคุณ FC ด้วยนะคะ พูดผิดพูดใหม่นะคะ ตรงนี้ป้าอรก็ยังไม่ตัดนะคะ หญ้ายังรกอยู่ ก็ปล่อยก่อนเนาะ ตรงที่ดำแรกๆ ก็เขียวแล้วนะคะ คุณ FC เริ่มเขียวแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ป้าอรก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงเขียดน้อยดังอ๊อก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 